คุณเจฟผมไม่ซื้อประกันชีวิตหรอกเพราะผมกังวลใจเรื่องของค่าเงินมันตก เพราะว่าวันนี้เนี่ยทุนประกัน 1 ล้านบาทอาจจะเยอะ แต่ถ้าเกิดว่า 20 ปีข้างหน้าเนี่ย1ล้านบาทมันจะเหลือเท่าไหร่กันเชียว สู้ผมเนี่ยเอาเงินไปลงทุน หรือว่าเอาไปทำธุรกิจเองมันน่าจะคุ้มกว่า เชื่อว่าพี่น้องตัวแทนประกันชีวิตหลายคนนะครับอาจจะเจอข้อโต้แย้งแนวนี้ เดี๋ยวมาดูการตอบแบบของผมดูนะครับ ผมจะแบ่งการตอบออกเป็น 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เห็นด้วยกับลูกค้า ขั้นตอนที่ 2 ถามคำถามกระตุ้นต่อมเอ๊ะ ขั้นตอนที่ 3 ตอบข้อโต้แย้ง ขั้นตอนที่ 4 ปิดการขายมี 4 ขั้นตอนนะครับ มาเริ่มกันครับ ขั้นตอนที่ 1 เห็นด้วยกับลูกค้า โอ้ ผมเข้าใจพี่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมเอาเงินใส่ไปในบริษัทประกันชีวิตทุกปีทุกปีทุกปี แต่ว่าพอตอนที่ผมได้เงินคืนมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้เงินน้อยกว่าที่ผมเนี่ยใส่เข้าไปทำให้รู้สึกว่าเราได้เงินนิดเดียว ผมเข้าใจพี่ถูกไหมเมื่อเราพูดแบบนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าคิดเขาจะต้องเห็นด้วยกับเราก็บอกก็ประมาณนั้นแหละ เข้าสู่ step ที่ 2 แต่พี่เห็นด้วยไหมครับว่า ค่าเงินตกไม่น่ากลัวเท่าค่าตัวตก หมายความว่าถ้าเกิดวันนี้เกิดเหตุเภทภัยขึ้นกับหัวหน้าครอบครัวผู้หารายได้ นั่นแปลว่าค่าตัวจะตกลงนะครับ ค่าตัวกลายเป็นศูนย์ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สถานะการเงินภายในบ้านเนี่ยจะตกลงเร็วยิ่งกว่าค่าเงินอีกครับ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะกังวลมากกว่าเป็นเรื่องของค่าตัวตกพี่ว่าจริงไหมครับ ลูกค้าตอบว่าไงฮะลูกค้าบอกว่าจริง เราก็ไป step ที่ 3 เลยครับ เราก็บอกว่าไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรนะครับ ไม่ว่าจะลงทุนฝากธนาคาร ซื้อหุ้น ซื้อสลากออมสิน ซื้อพันธบัตร ทุกอย่างต้องเผชิญกับเงินเฟ้อทั้งนั้น สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือ การหาการลงทุนที่มีผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อถูกไหมครับ แท้ที่จริงแล้วประกันชีวิตเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งกับการลงทุนอันใดเลย แต่ประกันชีวิตถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันคุณค่าความสามารถของผู้ลงทุนของเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับตัวเจ้าของธุรกิจ หรือว่าคนลงทุนซะก่อนนะครับ ธุรกิจใครจะดูแล การลงทุนนี้ใครจะดูแล ที่เราตั้งใจลงทุน ที่เราตั้งใจทำธุรกิจเนี่ยก็เพื่อต้องการกำไรหรือผลตอบแทนเพื่อคนที่เรารักไม่ใช่เหรอครับ ดังนั้นให้ประกันชีวิตเนี่ยเป็น safety net หรือว่าเป็นตะข่ายแห่งความปลอดภัย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็รับประกันได้ว่าคนที่พี่รักจะไม่ลำบาก และเข้าสู่ step ที่ 4 ครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดค่าตัวเราต้องตกลงอย่างกระทันหัน พี่อยากให้บริษัทประกันชีวิตเนี่ยจ่ายเงินก้อนให้กับครอบครัวของพี่เท่าไหร่ดีครับ 10 ล้าน หรือว่า 20 ล้านครับ
ซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไหรพี่เองก็ไม่เข้าใจ